ซื้อๆแจ็คยัง ค่ะสวัสดีนะคะช่องพังซากุระ family นี่ก็น้องนะโมนะคะน้องนะโมกับน้าเม มาเล่นกับน้องทูนหัวนะคะ มีสนิมัดนี่
ตอนนี้ทางน้องแบมก็รักษาตัวอยู่ที่นครปฐมนะคะ
นิ นิมัด นับเลย
น้องสงสัย
นับมัดก็
ต้องการ ค่ารถแล้วก็จ้างพ่อฟางไปอีกคนนึงนะคะนี่
โอ้นางนะโมเล่นสบายเลยไอเล่นสาย
อะไร ได้พี่ได้ครับ
<laughs> เล่นเลย เอ๊ะเอ๊ะ
เออคือสิมวนคักนอพี่ทูนหัว
เอ๊ะชุดโลโตกว่าพี่แล้วน่ะ โตกว่าพี่ทูนหัวแล้ว เอ๊ะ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 
จ้าคุณแม่คุณแอน หนูขอเหรียญก่อนได้ครับพี่
เนี่ยถ้าผมไม่อยู่วงนั้นอีกไปแบบนี้บัด
เออไปอีกแบบเหลือ
ถ้าเห็นนโมเล่นแบบนี้เป็นห่วงน้องอีกนะ
เป็นห่วงอีก
เป็นห่วง
เมโม่นี่ล่ะเอาอ่านพี่เม่นี่หลายใจจังสิห่วงคนใดเถเนาะ เด็กเครียดเลย
เป็นอะไรนะ
เป็นแม่เลี้ยงแม่เลี้ยง
รักเด็กรักเด็ก
เป็นแม่เลี้ยง
พี่เลี้ยงได้ทุกเชือกเลยพี่เมจ๋า
นี่ ไม่กินหรอกเวลาสถานการณ์นี้ไม่กินหรอกยาก
ห่วงเด้ห่วงนะโม
มาเล่นกับพี่ทูนหัว พี่ทูนหัวก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
สุดรอสุดรอ
ความสุขทั้งน้องนโมแล้วก็พี่ทูนหัวนะคะได้เพื่อนมาเยี่ยมแล้วก็มาเล่นด้วยนะคะ
ถ่ายคลิปซื้อๆด้วย
ผู้ใดก็มีความสุขทำนโม เห็นใจพี่ทูนหัวหมดแล้วนี่
เออ ชอบชอบชอบ
ข้ามข้าม
ดีใจดีใจ กันโตแม่ของเนาะ
เติมเมย์ก่อน
ส่งนี่ส่งแม่ค่ะ เออ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูตาใจดีมากๆเลยตาเนี่ย เอ๊ะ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  เบิ่งส่งเบิ่งส่งใจดีได้ส่งสั่ง
โอ้ยเดี๋ยวแต่อารมณ์จะแม่
แต่อารมณ์
อารมณ์หลายกับอารมณ์หลายคือกัน
ตา เอ๊ะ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 
หัวมันดีเดียวมันเอา
เอ๊ะหุ่นนี่ใจดีมากๆเลยเนี่ย
ดู
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเบิ่งดัก
สวัสดีครับสวัสดีแม่ทุกท่านเลย
ไหนทูนหัวอยากออกมาด้วยบ่
เร็ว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 
ฮะ
ไปเล่นนโมไปหนุน
เยอะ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 ละเยอะ เออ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 
ไปเล่นนโมเด้อนโมชวนพี่ไปเล่นหน่อยนโม
เออนี่เล่นกับน้องนี่น้องมานี่โอ้
ตอนนี้ครับเป็นห่วงกลั้นเลยไอ้คือว่าพี่แกเนาะเนี่ยแกอะไร
เออ
เอ้ย
จ้า
เป็นห่วงมากอะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อาการโมเมบอกบ่งบอกให้ว่าน้องเห็นทั้งน้องนโมนะครับ
อืม อืม
เห็นน้องนโมเล่นแบบนี้
จนว่าจะเดินมาก็นั่นไปอีก นะโมก็มีความสุขอยู่คนเดียวนั่นแหละ
นโมนโม
นะโมส่วนพี่ทุนหัวมาเล่นนะโอ้ยมาแล้ว
เออ เดี๋ยว
เออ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เออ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 
ขนาดเมื่อนั้นที่ว่าวันยังนะที่ว่าน่ะ
กล้ากล้ากลัวกลัวอยู่
ที่ว่าเขาเล่นอยู่ในกาละมังนะ ที่ว่าโมเมเขาเป็นห่วงแห้ง
อืม
ตอนมือหนัง14 กุมภาพันธ์เนาะ
อืม
ผ่านไปกะละมัง
นโมเขาม้วนเขาโมเมเขาเป็นห่วง แน่แน่แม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 ่
อืม
บ่ได้บ่แม่แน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 ่พ่อนั้นนี่พ่อนั้นนี่แน่แน่พ่อนั้นนี่กลางหมูใจแน่
เอ๊ะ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  เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
น้ำโมก็สนุกอยู่ข้างนอกเลยค่ะ
ค่ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ถ้าปล่อยอันพี่เพิ่นเคยเรียนออกมาเล่นข้างนอกบ่
โอ้ยกันเล่นไปทั่วแหละ
โอ้พี่ขึ้นหัวยังบ่ทันปล่อยมาเล่นข้างนอกคือกันกัน
ค่ะยัง ถ้าปล่อยก็ต้องทำรั้วตรงนี้ให้เสร็จเลย
ทำขอบอีหลีเนาะ
จ้ะ ว่าสิเฮ็ดอยู่นี่
แม่ควานกำลังทำคอกให้
ยังยุงอยู่นี่
เมนค่ะให้พี่ทุนหัวออกมาเล่นข้างนอกค่ะ
จ้ะ
แต่พื้นที่ของที่ทุนหัวกว้างมาก
ก็เคยพาออกมาอยู่ แต่มักเล่นมาแต่ทางพี่นะ ทางพี่ก็ยานไปพุ่น ก็เลยสิเฮ็ดแต่ทางพี่
ทุนหัวมีความสุขคักเลยค่ะ ได้วิ่งออกกำลังกาย อันนโมกับไปนี่โอ้บันเทิงคักเนาะ
เออ
แมน
โอ้นู่นนู่นน้องนะโมน่ารักน่ารัก อืม อืม อืม
ยางบ่พี่ทุนหัวยางเล่นใกล้ๆบ่
เดี๋ยวให้
ยางเล่นในคอกนี่ จ้าสวัสดีคุณสมาคมนะคะ มีความสุขหลายครับมี เพื่อนแล้วก็มีน้องมาหานะครับ
เออเบิ่งหางแม่เพิ่นก็
เรียกเพื่อน
ยาวๆเนาะ หางจังได๋ยาวคักแท้ น้องนะโม เอ๊ะ
นะโมไม่ก็โอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เออหมาหมา
เรียกพี่ทุนหัวมาเล่นด้วยเร็ว
อาจวก็เดินเลยเปล่านี่หมามันนี่มันติเสียวแต่โตดำนี่แหละ
นะโมกับยาน
ซากุระ ขนาดอยู่นำคอกเด้
นะโมกับยานหมาถึงจะมาเล่น
มาแลนมานี่ปุ๊บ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  อันนี้ไอ้เตราะมันอันนั้นตรงมันก็อื่นหยังเตราะเตราะนั่นนะภาษาสวยนะทองเสียนั่นเห็นบ่มันลง ตัดต้นไม้ให้มากิน
มันอยู่ทางมั้ง ไม่ใช่
บ่แม่เพิ่นนะ
แม่สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่รัตนะคะสวัสดีแม่ทุกท่านเลย
เป็นเมื่อวาน แต่ว่าบ่ทาย
โอ้ยหลอดกล่องเมย์คนเพื่อน
ใส่สีดีแล้วว่าบ่เห็นถ่ายเหลวเลย ถ่ายปกติ สั่งเป็นมือเดียวนี่ลงโตเลย
โอ้สนุกมากเลยสนุกมากเลยเดี๋ยวขอปิดไมค์ก่อนค่ะสักแป๊บ
หมอที่หมอไม่ได้เป็นไร
ไหนมาเล่นกับน้องเร็ว
มาดูจ้า
เออเออเออมาเยอะเยอะละเยอะเยอะ
จ้าแม่ถ่ายคลิปอยู่
ไปมาเล่นกับน้องไป
เออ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 
ไปเร็ว เล่นกับน้อง
เออนี่น้องอยู่นี่นี่ เออ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะน้องโตกว่าแล้ว
รูปรอเลยไอ้สร้างรูปรอเร็ว พันแบบทรงหัวยาว
น้องโตกว่าแล
หาน้อ้งเร็ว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 
ว นั่นก็เป็นแบบ
น้องเรียนหมดแล้วเด้อใช่ครับผมมาแล้วมาแล้วพี่เม
อะไรนะ
เทียบกับน้องนโมนะครับ
จ๋ามา ลาลาหันหน้าไปหาพี่แล้วแล้วแล้วนะโม
นะครับแบบ
นะโม โอ้พี่เมจ๋าเรียกให้
คนละ คนละหุ่น
ว่ารูปร่าง
พี่เมจ๋าอุ้ยอุ้ยจับมาได้
ได้ความหล่อ
ตุนหัวก็แบบบรรพบุรุษ
มันจะบรรลุดีเลยตีพี่ตุ้นหัว
หล่อแบบน่ารักนะครับนโม นี่จะหล่อแบบ
แบบผู้ชายแบบผู้ชาย
แบบแม่นๆน่ะนะโมแบบจะได้ล่ะ
แบบแมนๆแบบเท่ๆ
ทั้งสวยทั้งหล่อค่ะนะโม
ไอ้นโมอันนี้หล่อแบบน่ารัก
เออหล่อแบบทั้งสวยทั้งหล่อ
ทั้งสวยทั้งหล่อแบบใดทั้งสวยทั้งหล่อ
สวยก็ได้หล่อก็ได้ เออ
โอ้ยพี่เมจ๋าสุดยอดเลยอุ้ยอุ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
ทั้งหมดแหละค่ะใจ
เอ๊ะเอ๊ะฟังเลย
พี่ตุ้นหัวเหล่นหลังผมเด้
ให้เล่นละ
ลานโมมีออกมาข้างนอกนะไม่ได้เล่นหรอก มันตุ้ยกัน
มุนตุยหมดเลยค่ะนี้
มุนคุย
นะโมเมจากห่วงลานมากเลยห่วงน้องมาก
โอ้ยสนุกจังเลยมาเล่นบ้านพี่ถั่วเดี๋ยวผมจะมาบ่อยๆเลยพี่ตุ้นหัวมีใจให้เล่น
เอ๊ะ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 
วันนี้วันศุกร์น้องนโมครับสนุกคนเดียวเลยหนูนี่
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ใจพี่ตุ้นหัวบ่ได้เล่นกันนะโม่เล่น
อันนี้เป็นห่วง
โอ้ยเป็นกะเล่นน้ำพีดีดีนะ
อารมณ์เริ่มแบบนิ่งแล้วครับ
ไม่ใช่เริ่มเมื่อย
หนูนี่
แต่นะโมยังไม่เหนื่อยนะคะนี่
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
หาน้องเลยลูกเร็ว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 
เรื่องนโม
นะโมหาพี่เนี่ยหน่อยโอ้ย
เยอะเบิ่งเพิ่นเล่น
สุดยอดเลยค่ะ
เออมักคักเนาะ
คนเดียว ปล่อยให้เล่นบ่พ่อมือ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ใต้ของใหญ่ๆ
อืม นั่นแหละสาก เอาสิเอารถมาดันเขาไปให้ทางปุ้น
โอ้ยสบายเลยครับผมนะโม
ดันเขาน้ำบาดน้ำของ
เล่นกับน้องเล่นกับน้องอ่ะ
ไปเลย
ทุนหัวก็อยู่ในบ้านก็ตื่นเต้นเนาะ
วันนี้ พี่ทุนหัวคือสินอนดีเนาะมื้อนี้ได้ออกกำลังกายในคอกเลย ขอให้พี่ทุนหัวสุขภาพแข็งแรงเด้
ยังตื่นเพื่อนอยู่ยังตื่นน้องอยู่นี่โอ้
อ ค่ะ ใจอยู่ค่ะ ยังไม่ชินค่ะมาแล้วมาแล้ว
มาตื่นเต้นน้องอยู่ตื่นน้องอยู่ วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่นั่นแหละ
น้องไม่สนใจเลยค่ะนี่
กล้ากลัวกลัว
น้องห่วงความสนุกมากกว่านะคะไม่สนใจพี่เลย
อย่างเนาะแดงๆนี่เป็นไง
อันนั้นเสา พี่ทุนหัวมาพี่มาพี่
อยากเล่นแต่กับน้าเมย์ เอ๊ะเอ๊ะ
สนุกใหญ่เลยค่ะพี่ทุนหัววันนี้
เอ๊ะ แม่เพิ่นหนึ่งเนาะ แม่เพิ่นหนึ่ง โอ้กันว่าซากุระบ่หนึ่งจังซี่ดู
กันจังสีละแม่เพิ่นมีแต่ลูกข้ายาง
แม่จังซี่ของไปใส่กับมัน
นี่นะโมนะโม
ซากุระนี่บ่ได้ดอก
สุดลุดแล้วสุดลุดแล้ว
ต้นบ่เวลา บ่
ไปน้องเกียเนาะบันเทิงเลยแล้วจัดให้เลยแล้ว
มา ตัดชุดไหมตัดชุดไหม
เอ๊
เอ้ยเก็บมาทันเลย
เอ๊ เอ๊ะเอ๊ะ
มวนแห้งมวนแห้งครับ
เต็มที่เลยนะโมเต็มที่เลย เฮ้
มันจะได้แก่สุดหล่อบ่ค่ะ
ปุ่นเพิ่นก็แจ็คยัง ตัวนัวเยอะละเยอะ เยอะเยอะเยอะ บ่ได้สนใจยาเด้อตำนี่
บ่ค่ะ ห่วงเล่นหลายกว่าค่ะ
ม่วนกัน
กำลังสนุกเลย นะโม มันไปปีนขอบพี่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พี่ถึงหัวมาเล่นกับหนู สนุกมากเลย
เรียกเรียกแล้วเรียกแล้ว
สนุกมากเลย หน่อยๆพวกกิน น้องครับจะขอเล่นนะ สวนอย่างเดียวค่ะ สวนแม่โมอย่างเดียวเลย พี่ตุ้นหัวเริ่มเมื่อยละ พี่ตุ้นหัวเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ
หายตื่นเต้นแล้ว หายตื่นเต้นวิ่งไปวิ่งมาแล้ว
ตื่นเต้นแล้วเพื่อนๆมาหาอ้าวแต่นโมนี้สนุกยังไม่หายเลยค่ะ
เพิ่นก็ บ่ได้เงินผู้ใดเด้อบัดนี้
เล่นอย่างเดียว
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
มีความเหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เสียงอะไรคะ
เสียงเคาะ ช้าง ตีรั้ว
ตกใจ สนุกอย่างนี้กัน
ไม่กลัวหร
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับช่องพังซากุระ family
นะโม จับหนูหนูดูหนูหนูดึงถือไว้ให้นี่
ด้วยนะคะสวัสดีนะคะ
ถือให้ย่ายนี่เห็นน้องน้ำเด้อ เดี๋ยวจะไปจัดชุดนะโม